สวัสดีครับ otakuultra นะและนี่ก็คือรีวิว Marvel Legends Infinite Series Hulk จากซีรีส์ Avengers Age of Ultron นะ ก็จากซีรีส์ภาพยนตร์นะ โอเค ตัวนี้เป็น Marvel Legends ขนาด หก นิ้วก็ไปได้มาจาก Walmart Toy Hunt คลิปแรกนะ ใครอยากดูก็เดี๋ยวไปดูกันได้จะลงลิงก์ไว้ใต้นี้นะ โอเคครับ ก็ซื้อมาเพราะชอบนะ บอกเลยตัวนี้มันเท่ดีนะ เป็นฮักขนาด หก นิ้วที่แบบรายละเอียดโอเค แล้วก็ถ้าใครได้ติดตามเพจผมนะ Thailand Marvel Figure Review ก็จะเห็นว่าเคยลงรูปของตัวนี้ไปอยู่บ่อยๆนะ เวลาไปเที่ยวนะ ก็เอาไปถ่ายกับหิมะถ่ายกับอะไรนะ โอเคครับ คลิปนี้ไม่มีประวัตินะ เพราะว่าเวอร์ชันภาพยนตร์ฮักมันไม่ต้องการประวัติอยู่แล้ว คนรู้กันอยู่แล้ว ถ้าพูดมาว่าในหนังเป็นไงมันก็จะเป็นการสปอยนะ โอเคครับ มาที่รีวิวกันเลย รายละเอียดนะ เริ่มจากหัวก่อนนะครับ หัวก็จะปั้นออกมาได้เหมือนกับฮักในเวอร์ชันภาพยนตร์นะ ซึ่งเป็นหน้าของมาร์ค รัฟฟาโลนะ คนที่แสดงเป็นด็อกเตอร์บรูซแบนเนอร์ แล้วก็เล่นเป็นฮักด้วยนะ โอเคครับ ก็น่าจะเป็นหน้าแบบโกรธๆอยู่ประมาณนี้นะ ลงรายละเอียดได้โอเค มีฟัน มีเหงือก มี ก็งงเหมือนกันนี่มันคืออะไรนะ เวลาคนเรายิงฟันมันก็จะแบบ ไม่เห็นอะไรข้างในอยู่แล้วนะ ถ้าฟันมันติดกัน อันนี้ฟันไม่ติดกันมันก็จะต้องเห็นแบบเป็นมิติเข้าไป มีลิ้น มีเอ่อลูกกระเดือกอะไรก็ผมไม่รู้ผมพูดถูกป่ะนะ ก็มันไม่น่าจะเป็นแบบนี้ มันไม่น่าจะเป็นแบบสีม่วงๆมาติดกันอย่างนี้ ก็คิดอีกแง่คือฮักมันกัดลิ้นตัวเองอยู่นะ โอเค เนี้ยหน้ากำลังโกรธนะ แล้วก็หัวเป็นผมแบบหยิกๆนะ เหมือนกับฮักในภาพยนตร์นะ มาที่ช่วงตัวนะ อ่า อันนี้เป็นจุดที่เราต้องติเลยนะ ก็คือ สังเกตดีๆนะ สีของแขนนะ กับสีของหัว แล้วก็สีของเท้านะ มันจะเป็นสีเดียวกันนะ แต่สีที่ตัวเนี่ย มันเป็นคนละสีนะ คืออันอื่นเขาเป็นเขียวสดๆนะ อันนี้เป็นเขียวแบบแก่ๆซีดๆนะ ก็ไม่รู้ทำไม Hasbro ทำอย่างนี้ด้วยนะ แล้วก็ แล้วก็ถ้าเป็นเขียวสดเนี่ย เราจะสังเกตได้ว่ารายละเอียดมันจะลงมาได้ดูแบบเท่กว่านะ คือจะเห็นเส้นเลือดเห็นอะไรแบบประมาณนี้ มีกล้ามเนื้อมีอะไรอะ ดูไปในตัวเลยนะ แต่ถ้าเป็นเขียวซีดมันก็จะแบบดูแปลกๆนะ มันจะแบบดูไม่เข้มข้นนะ เอาจริงๆ ก็จะมีซิกแพคเป็นโฟร์แพ็คนะ มีสี่อัน แล้วก็มีสะดือ มีนม คือรายละเอียดก็จะลงมาโอเคแหละ แต่ว่ามันด้วยความที่มันเป็นเขียวซีดเนี่ย มันออกมาดูไม่เท่นะ ข้างหลังก็อ่ะ มีกล้ามเนื้อ มีก้อนอะไร มาที่กางเกงกันบ้างนะ ฮักตัวนี้กางเกงจะเป็นแบบ แบบใหม่นะ ซึ่งจะไม่เหมือนใน Avenger ภาคแรก ซึ่งเป็นแบบกางเกงขาดๆนะ อันนี้คือ เป็นภาคใหม่เขาก็จะทำเป็นกางเกงที่แบบ สามารถใส่ตอนเป็นแบนเนอร์ แล้วก็แปลงร่างมันก็จะขยายขึ้นมาตามนะ ก็ถ้าจำไม่ผิดเป็นเทคโนโลยีของ Stark นะ ก็ถือว่าโอเคเลยแหละ มาเป็นกางเกงสีม่วงๆเขียว ไม่ ไม่ใช่สิ น้ำเงินเข้มนะ เอ่อ พูดผิดไปนิดหน่อยนะ โทษที แล้วก็จะมีลงสัญลักษณ์ Avenger ไว้ทั้งสองด้านนะ ประมาณนี้นะครับ มีขีดสีแดงนะ กางเกงตัดตรงนี้นะ ตรงนี้ก็เป็นเท้านะ ฮักจะไม่มีรองเท้าใส่ตลอดนะ ก็อยากรู้เหมือนกันถ้าเขาไปแบบ เหยียบเสี้ยนเหยียบอะไรจะเป็นยังไงนะ ไม่รู้ว่าเสี้ยนมันจะตำผิวหนังฮักได้หรือเปล่า เท้านะก็อันนี้คืออะไรไม่รู้นะ มันทำแบบแหว่งๆลงไปเป็นเหมือน ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะ ตรงนี้เอาไปจิ้มแบบเหยียบ stand นะ ก็มันจะไม่มี stand มาให้นะสำหรับ Marvel Legends ตัวนี้นะ แต่ว่าถ้าเราอยากได้ stand แล้วก็ต้องซื้อของตัวอื่นในซีรีส์เก่าๆนะ เรา stand มาใช้กันเอาเองนะ มาที่จุดขยับนะฮะ หัวนะขึ้นไม่ได้นะ ขึ้นได้แค่นี้นะ ลงได้เล็กน้อยแล้วก็หมุนสามร้อยหกสิบนะฮะ แขนนะครับ ขึ้นได้เต็มที่นะ ก็จะเป็นฮักชูมือเฮได้เลยนะ แล้วก็ bicep หมุนได้สามร้อยหกสิบนะครับ ศอกเป็น double joint นะ แต่ว่าเราไม่สามารถ ขยับตรงนี้ได้เพิ่มนะ เพราะว่ามันติดกล้ามเนื้อของเขานะ มือนะครับ ก็หมุนได้สามร้อยหกสิบนะ มาดูที่มือกัน แล้วก็เข้ามาได้นะ เป็นฮักแบบ เออประมาณว่า ถ้าชูนิ้วกลางขึ้นมามันก็ใช่เลยนะ แล้วก็ออกได้อีกนะ แบบถ้าสมมุติฮักแบมือก็ยิงแสงแบบไอออนแมนได้เลยนะ โอเคครับ แขนทั้งสองข้างจุดขยับเหมือนกันนะ เป็นกำหมัดจะต่อยเหมือนกันนะ อ่ะ เล็บนะ ก็ มันโฟกัสไม่ได้นะ ผมบอกเลยว่าผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าฮักเนี่ย เล็บมันมีแบบเหมือนมนุษย์เนี่ย สีในเล็บเราจะไม่เหมือนสีของผิวหนังนะ แต่ฮักนี่คือมันเขียวเหมือนกันเฉยเลยนะ ก็มาที่ขาครับ เป็น ball joint นะ ก็เราต้องขยับตามอันนี้นะ แบบฮักถีบได้ฮัก จะหมุนสามร้อยหกสิบก็ได้นะ ช่วงต้นขาก็หมุนได้สามร้อยหกสิบนะครับ มาเข่าเป็น double joint นะ นะ เข้าได้เต็มที่ก็ ถ้าใครเคยดูบอลก็คงจะรู้จักท่านี้กันดีนะ แบบสมมติเวลาเวลูนี่นะยิงเข้า โอ้โห สไลด์ฟืดมาก็ เราสามารถทำได้กับตัวที่เป็น double joint นะ single joint ก็พอทำได้แต่มันจะแบบ ไม่สุดเหมือน double joint นะ แล้วก็มาที่เท้านะครับ จะเป็น rocker joint นะ เราจะหมุนเท้าไม่ได้นะ เราก็ได้แค่เอียงแบบนี้ ผมว่ามันโอเคกว่านะ คือคนอะไรมันจะหมุนเท้าขนาดนั้นนะ แต่เอียงเท้าพอเป็นไปได้นะ ก็ นะไว้ยืนแบบสมมติกางขานะ แล้วก็ เอียงให้มันเข้ามาให้มันเหยียบตรงๆนะ คือถ้ามันทำไม่ได้เนี่ย เราก็จะแบบ เหมือนง่อยๆอ่ะ คุณกางขาแล้วเท้าคุณก็ ประมาณนี้ไม่ติดกับพื้น นะ มันก็แปลกๆกว่านะ ขาทั้งสองข้างจุดขยับเหมือนกันนะฮะ โอเคครับ ก็มาให้คะแนนเจ้าตัวนี้กันนะ ฮักจากซีรีส์ Avengers Age of Ultron นะ มันอาจจะเป็นหนึ่งในฮักที่ดีที่สุดที่ผมเคยเห็นมานะ เพราะว่าผมไม่เคยเล่น Marvel Select นะ แล้วก็ Marvel Legends ตัวเก่าๆก็ไม่ได้เล่นเท่าไหร่นะ ส่วน Marvel Universe ก็ถือว่าดีระดับหนึ่งแต่จุดขยับมันก็ไม่สุดนะฮะ ถ้าเทียบกับอันนี้ ก็ให้ไปเก้าเต็มสิบนะฮะ เท่ากับ Mark สี่สิบสามนั่นแหละ คืออันนี้หักอย่างเดียวนะ ที่ผมไม่ชอบก็คือ ผิว สีผิวของมันนะ เขียวสด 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 เท้าเขียวสด ตัวเขียวซีด มันคือยังไงฮะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่า Hasbro ทำนี้ได้ไง ก็ขอถามกันหน่อยนะว่าถ้าใครนะที่ดูคลิปนี้แล้วคุณมีฮักตัวนี้เหมือนกันนะว่า สีของมันเนี่ยเป็นเหมือนของผมหรือเปล่านะ คือแบบเขียวสดบ้างเขียวซีดบ้างนะ ก็ช่วยเม้นตอบกันด้วยนะ อยากรู้เหมือนกันนะ เพราะว่าผมมีฮักอยู่แค่ตัวเดียวนะ ส่วนตอนไปดูตัวอื่นในห้างก็ไม่ได้สังเกตละเอียดมากเท่าไหร่นะ คืออย่างตัวเนี้ยเวลาเราเอาไปยืนในตู้โชว์นะ ในที่มืดๆมันก็จะไม่เห็นนะ ไม่เห็นความแตกต่างเท่าไหร่นะ โอเคครับ ก็ให้คะแนนกันไปแล้วนะ มาดูที่ของอย่างอื่นกันบ้างนะ ก็แป๊บนึงนะ ตัวนี้จะไม่มี accessory นะ จะให้มาแค่เป็น build a figure นะ เป็น buff ของ Thanos นะ อันนี้จะเป็นแขนขวานะ ก็ของ Iron Man สี่สิบ Mark สี่สิบสาม นะ ก็จะเป็นขา อันนี้ก็จะเป็นแขนนะ ขายต่อนะ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ ใครสนใจติดต่อได้นะ มาที่เพจเลย เดี๋ยวลงลิงก์เพจไว้ ก็นั่นแหละ ไม่สนใจก็ไม่เป็นไรนะ ผมเอาไว้ในตู้ก็ได้ใส่กล่องไป เพราะผมก็ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ ตีราคาไม่ถูกนะ มาที่กล่องกันบ้างนะ เป็นกล่องแบบเดียวกับ Mark สี่สิบสาม อยู่แล้วนะ คือ Marvel Legends Infinite Series นี่มันจะเป็นแบบนี้หมดนะ กล่อง ก็ข้างๆจะเป็น เดี๋ยวให้ฮักถอยไปก่อน ข้างๆจะเป็นรูปของ Hulk นะ ในแบบ movie เลยนะ สองข้างเหมือนกันนะ ข้างหลังอ่านี่ไงครับ สีมันไม่เหมือนกันนะ อันนี้คือเขียวสดทั้งตัวนะ อันนี้เขียวซีดกับเขียวสด ผมก็ใช้ศัพท์ไม่ถูกหรอก เอาประมาณนี้นะ คือสีอันนี้ไม่เหมือนกัน สีอันนี้เหมือนกันหมดนะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ส่วนจุดขยับก็ไม่ใช่ปัญหานะ มันเหมือนกันทั้งคู่นะ พร้อมกับประวัติฮักนะใครอยากอ่านอ่านไปเลยนะ มีสี่ภาษานะ ภาษาอะไรบ้างไม่รู้ รู้แต่อันนี้อังกฤษนะ มันก็คงจะมีฝรั่งเศสเยอรมันปนอยู่นะ ตรงนี้เป็น Build a Figure Thanos นะ ผมมีสามตัว อีกสามตัวไม่มีนะ โอเคครับ ก็นะ จบไปกับรีวิวกล่อง ก็คงจบคลิปไปเลยนะ เพราะว่าไม่ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะ ก็คงจะเป็นกัปตันอเมริกานะ จากซีรีส์เดียวกันนะ ก็ถ้ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงซะก่อนนะ ส่วนภาพยนตร์ Avengers Age of Ultron ก็ไปดูมาแล้วนะ รีวิวผมเขียนไว้ลงเพจแล้วนะ ก็เดี๋ยวลงลิงก์ของเพจไว้นะ คือเพจผมอัพไม่บ่อยอยู่แล้วนะ คุณเลื่อนลงไปแป๊บเดียวก็เจอรีวิวเลย ถ้าจำไม่ผิดผมปักหมุดไว้บนสุดนะ ก็เดี๋ยวจะลงลิงก์เพจไว้ก็จะเป็นเอารูปนั่นแหละมาแปะแล้วก็เขียนรีวิวไปนะ ฝากไปอ่านกันด้วยก็ผมไม่ได้ professional เลยมากนะ เรื่องรีวิวก็ ถ้าผิดพลาดประการใดก็เม้นกันได้นะ อย่าด่ากันเลยนะ โอเคครับ ก็ สำหรับตัวนี้นะ ใครที่เป็นแฟน Marvel Legends ผมเชื่อว่าคุณไม่พลาดอยู่แล้วนะ ใครอยากสะสมตัวจากหนังก็ คือถ้าคุณเห็นว่า สามจุดเจ็ดห้า อ่ะไม่สิ มันอาจจะประมาณ สาม นิ้วของซีรีส์นี้นะ มันตัวเล็กๆ แล้วก็ จุดขยับมันห่วยลงสีก็พอประมาณนะ คุณอาจจะไม่ชอบมันนะ เพิ่มตังค์ขึ้นมาแล้วฟาด Marvel Legends ไปเลยนะ ก็ผมว่ามันคุ้มกว่านะ มันจุดขยับมันโอเคกว่านะ แล้วก็รายละเอียดมันดีกว่าเยอะนะ ไซส์ก็แบบพอดีมือมากกว่า คุณไม่ต้องแบบไปจับอะไรเล็กๆเท่าไหร่ คือมันก็คุ้มค่านะสำหรับตัวนี้ เสียดายที่ซีรีส์นี้ต่อยังไม่ออกนะ ก็ออกเมื่อไหร่ผมก็เดี๋ยวดูก่อน ถ้ามันลดราคาก็ซื้อไม่ลดก็คงจะไม่ซื้อนะ โอเคครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวที่ไม่ควรพลาด แน่นอนนะ ตัวนี้สวยมาก ถ้าไม่นับเรื่องไอ้นี่นะ ก็ขอบคุณสปอนเซอร์อย่างไม่เป็นทางการนะฮาตาลินะ มาทุกคลิปนะครับ โอเคครับ ก็ อย่าลืมนะ ไลค์ แชร์ และก็ Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมกันมากนะ แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไป ไปดูคลิปเก่าๆกันได้ด้วยนะ ในช่องผมก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ